กระทรวงซับสู้ไม่สู้กระทรวงซับสู้ไม่สู้กระทรวงซับสู้ไม่สู้สขอเรียนเชิญท่านกาาล่าวแถลงการค่ะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับในวันนี้อดีตข้าราชการและข้าราชการปัจจุบัน ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มาแสดงเจตนารม์ที่จะร่วมกับมวลมหาประชาชนในการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศไทยให้มีความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่สมบูรณ์แบบครับ ต่อไปนี้เป็นแถลงการของกลุ่มบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบเนื่องจากวิกฤตการสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันมีความขัดแย้งและเห็นต่างกันในหลายภาคส่วนกลุ่มบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสนับสนุนการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเพื่อ ต่อต้านการทุจริตคอรัปชันครับ <Wow. S 1> พวกเราที่มาในวันนี้ประกอบด้วยอดีตข้าราชการระดับอธิบดีรองอธิบดีผู้เชี่ยวชาญผู้อำนวยการสำนักข้าราชการปัจจุบัน ลูกจ้างประจำพนักงานราชการและพนักงานเอกชนที่ปฏิบัติงานในสังกัดกระทรวงทรัพ,พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรามีแจเจตนารมณ์เดียวกันโดยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและคำหนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งจึงได้รวมตัวกันเพื่อที่จะมาแสดงเจตจำนงณวันนี้ครับ ปัญหาการทุจริตคอรัปชันเป็นปัญหาที่เกาะกินประเทศไทยมาช้านานรัฐบาลทุกยุคสมัยมีนโยบายที่จะปราบปรามการทุจริตคอรัปชันแต่เป็นเพียงนโยบายที่ดูสวยหรูเพื่อหวังคะแนนเสียงจากประชาชนเท่านั้นแต่เมื่อได้รับเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศแล้วก็ลืมนโยบายที่เคยให้ไว้กับประชาชนหวังเพียงเพื่อประโยชน์ของพวกพ้อง โดยการเข้าไปแทรกแซงในระบบค่าราชการการแต่งตั้งโยกย้ายค่าราชการตั้งแต่ระบบผู้บริหารจนถึงระดับปฏิบัติการที่มีผลประโยชน์มีการซื้อขายตำแหน่งส่งผลให้โครงสร้างของระบบราชการบิดเบี้ยวขาดผู้มีความรู้ความสามารถมาบริหารองค์กรบางโครงการยังอาจส่งผลเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติอย่างร้ายแรง ยากที่จะฟื้นคืนกลับมาดีดังเดิมได้ตัวอย่างเช่นโครงการบริหารจัดการน้ำใครดูแลโครงการนี้ท่านทราบไหมครับปลอดประสบสุรัสสวสดี โครงการบริหารจัดการน้ำนอกจากจะก,ก่อให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายยังต้องสูญเสียพื้นที่ป่าธรรมชาติจำนวนมากซึ่งจะไม่สามารถปลูกป่าทดแทนขึ้นมาใหม่ให้มีสภาพดังเดิมตามที่ผู้บริหารโครงการกล่าวอ้างได้ดังนั้นเพื่อเป็นการสกัดกั้นนักการเมืองที่ไม่เคารพกฎหมายทุจริตคอร์รัปชันไม่ให้มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศ และให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรมปราศจากการซื้อเสียงหรือใช้นโยบายที่มอมเมาประชาชนกลุ่มบุคลากรกร,กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงขอสนับสนุนให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศไทยก่อนจัดให้มีการเลือกตั้ง และขอร่วมต่อต้านการคอรัปช,ชันทุกรูปแบบอันเป็นสิทธิที่พึงกระทำได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งรชาชอาณาจักรไทยพศ2550ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานพระบรมราชวาทไว้ว่าในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทําให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมดการทําให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงไม่ใช่การทําให้ทุกคนเป็นคนดีหากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดีให้คนดีปกครองบ้านเมืองและคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเราบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงขอน้อมรับพระบรมราชวาดใส่กล้าวใส่กระหม่อมในการร่วมกันส่งเสริมคนดีให้มาบริหารประเทศและพวกเราขอตั้งปณิธานว่าจะเป็นค่าของราชจะเป็นค่าราชาการของพระราชาและและ ขอเป็นที่ค่าของประชาชนตลอดไปสำหรับผมแล้วในวันพรุ่งนี้ผมจะไม่ไปเลือกตั้ง ต่อไปผมจะขอเชิญพี่อุดมปาติยาเสวีอดีตรองทิดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งมากล่าวปาศัยความในใจของท่านให้กับพี่น้องได้รับฟังครับสวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ จากถแถลงการท่านก็ได้ทราบไปแล้วว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราดูแลทรัพย์ในดินสินในน้ําและสิ่งแวดล้อมโดยทั่วทั่วไปแล้วเรามีทั้งฝ่ายนโยบายฝ่ายบริหาร และฝ่ายปฏิบัติวันนี้ที่เรามากันมีในระดับอธิบดีรองอธิบดีและน้องๆถักลงไปจริงๆแล้วเรามีท่านประลัดกระทรวงอดีตประหลัดกระทรวงสองท่านด้วยกันซึ่งเราถือว่าได้ตายไปจากพวกเราแล้ว พวกเราชาวกระทรวงทอสทอรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราหวังที่จะได้เห็นการปฏิรูประบบราชการที่จะต้องเป็นคุณแก่แผ่นดินเป็นคุณแก่ประชาชนเป็นคุณแก่ทรัพยากร เราประสงค์มุ่งหวังที่จะให้ระบบเส้นสายและการซื้อขายตำแหน่งหมดไปจากระบบราชการไทยประการที่สองที่เรามุ่งหวังอยากจะเห็นก็คือเรื่องของการคอร์รัปชัน ในวงราชการซึ่งมีอย่างท่วมท้นในปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเรื่องคอรัปชันไม่ว่าในวงการใดๆมันก็มีอยู่ทั้งสิน้นแต่ว่าในวงราชการเริ่มเข้ามาแทะเลมแล้วก็กัดกินกัดกร่อนจน ทำให้ระบบราชการของเราบิดเบี้ยวผิดแผกไปจากที่เคยตั้งไว้แต่เดิมมาในประเด็นที่3ที่พวกเราชาวกระทรวงทอสออยากจะเห็นก็คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมาย ที่เกี่ยวกับทรัพยากรโดยเราประสงค์ที่จะเห็นการมีส่วนร่วมของมวลมหาประชาชนในการดูแลปกป้องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น จากในสามประเด็นนี้พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายครับพวกเราชาวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมรวมทั้งพี่น้องชุมชนเครือข่ายป่าไม้ชุมชนทั่วประเทศพี่น้องชุมชนเครือข่ายชุมชนชายฝั่ง23จังหวัด ทั่วประเทศเราพร้อมที่จะสนับสนุนท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณในการปฏิรูปประเทศไทยและพวกเราจะพร้อมใจกันไม่ไปเลือกตั้งในวันพุ่นี้ครับ ขอบคุณมากค,ค่ะท่านคะค<อ>มวลมหาประชาชนคงจำกันได้หนึ่งในสองปรหลัดที่ดูเหมือนว่าจะตายไปจากโลกนี้แล้วและน่าจะตายไปสามโลกจากกลมทรัพย์เขามีชื่อว่าปลอดปลาศพเป็นความน่าอับอายไม่เพียงแค่เฉพาะกลมทรัพย์แต่เขาคือความน่าอับอายของแผ่นเดนเนี้เลย ขอเสียงของมวลมหาประชาชนปรบมือเป็นเกียรติกับข้าราชการกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้บริหารทุกท่านทั้งที่อยู่ในวาระ,กระเกษียราชการและปัจจุบันนะคะข้าราชการรุ่นใหม่ของเราอนาคตของเราความหวังของเราขอเสียงปรบมือกับลูกหลานข้าราชการของเราค่ะมวลมหาประชาชนปรบมือให้เกียรติกับข้าราชการแล้วข้าราชการกรมทรัพย์สู้ไม่สู้ โซ่ไหมโซ่โซ,โซ่ไหมโซ่โซเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้เขามากันเห็นเขียวๆข,ขนาดนี้ไม่ได้มีแค่นี้วันนี้กลมทรัพ์มาทั้งสิ้นหนึ่งพันคนค่ะขึ้นได้แค่นี้จากตัวแทนใน1,000คนค่ะและไม่ได้มามือเปล่ากลมทรัพ์บอกว่าไม่ได้มามือเปล่าเพราะวันนี้ มาขอร่วมหุ้นกับลุงกำนันด้วยค่ะกรมทรัพยากรธรรมชาติบอกว่าโอนผีหาซาตานมันลมลุมถึงแรงมันลมถึงกมปปรมทรัพย์ไปเยอะจึงมีมาได้ไม่มากก็ไม่น้อยพอทำเนาพอเพียงค่ะขอเรียนเชิญคุณลุงกำนันค่ะคุณลุงกำนัน่ะขอเรียนเชิญค่ะกรมทรัพย์บอกว่าอากระทรวงทรัพย์ จะขอร่วมุ้นค่ะค่ะคุลุงคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะบอกว่าหลายปีมานี้สิ่งแวดล้อมโดนลุมถึงไปเยอะมากวันนี้พามา155,740บบาทค่ะเงินบริสุทธิ์จากข้าราชการที่รวมพลังกันมาค่ะ